เห็นบอกว่าเห็นโยบอกว่า
อ๋อมันส่งไปแล้วมันอ่ะ
แล้วแต่สีมันนะครับ <laughs> สีบางสีก็แพงไงสีนี้แพง
อ๋อ สีชมพูเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
อยากเหมือน ถ้าบดว่ามันไปทำ
ส่วนแกอยู่บ่อสร้างแล้วลูกบ่าวแกอยู่ตังเงิน เพราะตะปูรุดไปแล้ว นี่นะครับอันนี้แบบถูก
อ๋อใช้กล่องหนึ่งนะ
ครับผม
นะเดี๋ยวเอาไม้ก่อน
แล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ถึงแนวคิดในการทำพวงหรีดหน้ากากอนามัยครับว่ามันเป็นมายังไงครับ
อ๋อทำได้ประมาณเกือบ5-6 เดือนแล้วฮะ ตอนแรกแล้วก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็พอดีมีคนแชร์ต่อๆไปต่อๆมาก็เลยทำเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นครับ
เออ
เพราะว่า ในวิถีชีวิตของคนเชียงใหม่บ้านเราเนี่ย หลังจากที่พวงหรีดเขาไปวางแล้วมันจะมีเขาเรียกว่าวัฒนธรรมเฮือนเย็นหมายความว่าจะมีงานอีก2-3 วันนะฮะที่ญาติเขามาลาอะไรมาพอดีสมมติว่า ถ้าพวงหรีดถ้าเป็นดอกไม้สดดอกไม้อะไรไปก็ทิ้งไปแต่ถ้าเป็นใช้แบบหน้ากากเนี่ยฮะตอนแขกมาวันสองสามวันหลังที่งานศพนะฮะยังจะเอาใช้ได้อยู่ครับ
อืมคือวัตถุประสงค์ก็คือมันจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม reuse ใช้ได้ครับ
เออแล้วรูปแบบของพวงหรีดหน้ากากอนามัยนี่จะเป็นแบบไหนบ้างครับใช้ผ้าแบบผ้าหน้ากากแบบไหนติดตั้งวางยังไงครับ
ครับ อ๋อก็เป็นแบบหลายแบบนะฮะพอมีละ มันมีหน้ากากหลายราคาด้วยแบบอย่างนั้นก็ถูกหน่อย <laughs> ครับ
พวงหรีดอันหนึงนี่จะมีหน้ากากกี่ชิ้นครับ
ประมาณ50 ชิ้นนะฮะ
อืม
ประมาณ50 ชิ้น
วิธีที่เราติดตั้งอะไรนี่คือมันสะอาด ของใหม่ ยังไงนะ
อ๋อของใหม่หมดเลยครับสะอาดหมดเลยฮะ
ใส่พลาสติกไว้
<laughs> ใส่พลาสติกแข็งไหมครับผม
อืม
ไม่ได้นี่เป็นพลาสติกแข็งใส่ทับอีกทีฮะ
ราคาครับเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะ
มีตั้งแต่300ถึง800ครับ
อ๋อครับ
ครับ
อ่า เห็นว่านอกจากหน้ากากอนามัยแล้วนี่ยังมีพวงหรีดมาม่าด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
มันยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เพราะเราคิดว่าพวงหรีดมาม่าเนี่ยสมมติเรา ลูกค้าซื้อไปนะครับเงิน500 700อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช้พวงหรีดไปก็
ต่อเลย
ครับใช้พวงหรีดไปก็ไอ้ดอกไม้สดอ่ะถ้าใช้ไปก็ ทิ้งไปเลยครับแต่ถ้ามาม่าเนี่ยใส่หนึ่งเกือบ50 ซองเนี่ย ซื้อ700 บาทอะแล้วเขาเอาไป ให้มอบต่อให้เด็กให้ชาวเขาให้อะไรให้คนที่ไม่ค่อยมีเงินนะฮะ ได้อีก50 ซองก็ได้50 ชีวิตแล้วครับ
พวงหรีดมาม่าขายดีไหมฮะ
ครับ ก็ขายได้เรื่อยๆ <laughs> มันเป็นของใหม่อยู่ ครับผม
ครับ คนที่สนใจอยากจะสั่งทำพวงหรีดทั้งหน้ากากหรือว่าพวงหรีดมาม่านี่ต้องติดต่อยังไงครับ
อ๋อติดต่อได้เลยครับที่ร้านดอกไม้ช่อผกาครับเบอร์โทรติดต่อ0817843114ครับ
เดี๋ยวผมถามย้อนเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะไอตัวพวงหรีดหน้ากากเนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยใช้เวลานานไหมฮะ
ครับ นานฮะเพราะว่ามันสอดยาก <laughs> มันต้องใส่ในถุงแข็งอีกทีฮะ
อ๋อ
ครับผม
โอเค